สวัสดีจ้า สวนธัญญารัตน์และปริชาจ้า พ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวคือเก่าจ้ามื้อนี้ มื้อนี้เราสิพาเฮ็ดอ่า แกงปลาช่อนนาใส่ไหลบัวเด้อจ้า นี่จ้าปลาค่อหรือปลาช่อนนาซื้อมาจากตลาดจ้าเพิ่นว่าเป็นปลาค่อนาจ้าพี่น้อง หั่นมาเรียบร้อย อันนี้ก็ไหลบัวจ้าพี่น้อง บางคนก็ยังสับสนคำว่าไหลบัวกับสายบัวเด้อจ้าพี่น้อง และสิอธิบายสู่ฟัง ไหลบัวก็คือ นี่จ้า เป็นอันสายเป็นที่อยู่นำบัวโป่งเด้อจ้าพี่น้อง บัวโป่งหรือบัวบูชานั่นล่ะจ้า ที่อยู่อยู่นำรากบัว ถ้าสายบัวก็คือสายบัวแดงจ้าพี่น้อง คนละบัวเด้อจ้า อันนี้ไหลบัว รสชาติสิแซ่บกว่าสายบัวจ้ารสรสชาติสิกรุบกรุบแล้วก็เนื้อสิแข็งกว่า อ่า เอาไปตำใส่กุ้งสดก็แซ่บจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้าไหลบัว มันเหนียวอยู่จ้า แต่ว่าเวลาแกงมาแล้ว รสชาติมันสิแซ่บกว่ากันจ้าพี่น้อง แซ่บกว่าสายบัวไผพ้ออยู่ตลาดซื้อมาแกงเลยจ้าพี่น้อง หรือซื้อมาตำใส่กุ้งสดแซ่บแซ่บจ้า แต่ว่าแกงใส่ปลานี่แซ่บ ก่อนสิเบิ่งคลิปจ้าพี่น้อง รัดก็ฝากแหน่จักหน่อยเด้อจ้า ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้รัดนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้าพี่น้อง เอาจ้า ไปล้างอันปลาก่อนจ้าอันดับแรก ก่อนสินำไปแกงก็ล้างปลาด้วยเกลือคือเก่าล่ะจ้า ลดความคาว ล้างสิ่งสกปรกจ้าพี่น้อง ลูบเมือกมันออก ใส่หลายๆแฮ่งอั่นดีเด้อจ้า ถ้ามีเกลือหลายๆ นี่จ้า ขัดเมือกมันออก เคล็ดลับ ให้ปลาเราบ่มีความคาวจ้าเดี๋ยวล้างปลากันจ้าพี่น้องหลังจากเราล้างปลาแล้วจ้าพี่น้องเราก็สิมาหั่นไหลบัวจ้าเราก็เอาน้ำใส่หม้อแล้วก็ใส่เกลือจักหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง เพื่อบ่ให้อั่นไหลบัวเราดำจ้า นี่แหละจ้า เป็นท่อนประมาณนี้แหละจ้า แล้วแต่มักเด้อจ้า หั่นตามใจชอบ คล้ายๆสายบัวเลยจ้าพี่น้อง บางคนเพิ่นก็บ่รู้จักเนาะไหลบัวคืออิหยัง บางคนเพิ่นก็เข้าใจว่าอันเดียวกันกับสายบัว บ่แม่นเด้อจ้า ไหลบัวก็คือบัวโป้งหรือบัวบูชา สายบัวก็คือสายของบัวแดงจ้า เห็นอยู่ตลาดซื้อกินโลดจ้าพี่น้องแซ่บอีหลี รัดบ่พลาดจ้าถ้ามีอั่นถ้าพ้อไหลบัว รัดว่ามันแซ่บกว่าสายบัวจ้า นี่ล่ะจ้าที่เพิ่นเอาไปตำ ตำไหลบัวกุ้งสด นำร้านอาหาร หั่นไหลบัวกันจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปจ้า
กด copy แล้วกดเมนู copy ดู
ต่อไปก็ตำพริกกับหอมแดงละจ้าพี่น้อง เครื่องแกงหลักๆของคนอีสาน ที่ใช้ในการแกงจ้า มื้อนี้ละใส่พริกแห้งเด้อจ้า พี่น้องอยากใส่พริกสดก็ได้จ้าพี่น้องได้ทั้งสองอย่างแซ่บคือกันจ้า ใส่น้ำตั้งไฟจ้าพี่น้อง ตามด้วยตะไคร้จ้า พริกกับหอมแดงที่ตำจ้า ทรงเป็นตาเผ็ดแท้ล่ะ ตามด้วยรสดีจ้าพี่น้อง ถ้ามีคะนอก็ใส่คะนอก็ได้เด้อจ้า คะนอรัดเบิด พี่น้องแล้วย่านมันเผ็ดแล้วก็เลยเอาอันตักบักพริกออกอีกจ้า เผ็ดตามใจชอบเจ้าของเด้อจ้า ปรุงรสได้เลยเด้อจ้าพี่น้อง ปลาร้าจ้า เกลือนิดนึง เอ็นชูรสจ้า เกลือนิดนึงก็พอได้จ้าพี่น้อง น้ำเดือดเราก็ใส่ปลาเลยจ้า ใส่หัวปลาก่อน กินได้สองคาบเด้อจ้าพี่น้อง กินคาบเดียวบ่เบิดต้องเฮ็ดกับข้าวบางเทื่อก็กินได้สองคาบ ใส่ปลาค่อแล้วเราก็ตามด้วยไหลบัวเลยเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าไหลบัวมันแข็งจ้า ให้มันสุกกันไปพร้อมๆกันกับปลาค่อจ้า เต็มหม้อจ้าพี่น้องหลายคัก หากินยากเด้อจ้าไหลบัว นำตลาดบ่บ่มีขายจ้า อันนี้ละสั่งพิเศษ สั่งจากกลุ่ม รอปลาค่อกับไหลบัวสุกจ้าพี่น้อง แต่แซ่บคักจ้าพี่น้อง พอช่วงอันไหลบัวเราเริ่มใกล้สุกจ้าพี่น้อง ช่วงนี้ก็ซิมรสเลยจ้า เพื่อขาดเหลือเราสิได้ปรุงเพิ่ม อืมแซ่บนัวแล้วจ้าพี่น้อง รอไหลบัวสุกอีกจักหน้อยจ้า ถ้าเราอยากรู้ว่าไหลบัวเราสุกหรือบ่สุกนะจ้าพี่น้อง เคล็ดลับ ตักออกมาซิมจักอันจ้าพี่น้อง ของรัฐซิมเบิ่งแล้วของรัฐยังเป็นกรุบๆอยู่ รัฐมักเปื่อยกว่านี้จักหน่อย ก็ขึ้นอยู่กับความชอบเด้อจ้า ถ้าผู้ใดมักเปื่อยก็ต้มไป อ่า ถ้าเปื่อยก็แซ่บอีกอย่างหนึ่ง กรุบๆก็แซ่บอีกอย่างหนึ่งจ้าพี่น้อง แซ่บทั้งสองอย่าง ถ้ามักเปื่อยก็ต้มโดนจักหน่อยจ้า หลังจากไหลบัวรัดพอดีแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ได้ตามที่รัดต้องการแล้ว สุดท้ายแล้วก็สิใส่ผักอีตู่จ้า เก็บในบ้านจ้าผักอีตู่ปลูกเองแล้ว ตะกี้ซื้อเพิ่นซุมื้อซุมื้อ ปิดไฟได้เลยจ้า มาเด้อจ้าพี่น้อง แล้วแล้วจ้าพี่น้องหอมห่วยๆจ้า แซ่บกรุบๆของเอ่อไหลบัวจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้าอาหารอีสานเฮ็ดง่ายๆ ไหลบัวก็สามารถนำไปเฮ็ดได้หลายเมนูเด้อจ้า สิเอาไปผัดใส่กุ้งก็แซ่บจ้าพี่น้อง ไผพ้ออยู่ตลาดฟ้าวซื้อโลดจ้า หากินยากคักกว่าเพิ่นสิมีมาขาย แกงใส่ปลาข่อก็เข้ากันที่สุดละจ้าพี่น้อง คือกันกับสายบัวละจ้า หรือสิแกงใส่ปลาทูก็ได้เด้อจ้าพี่น้อง ไปดัดแปลงเอา สำหรับคลิปนี้รัฐก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้า ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รัฐนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้าพี่น้อง เดี๋ยวรัฐสิพยายามหาคลิปดีๆมาฝากอีกคือเก่าจ้า เดี๋ยวสิหาเมนูแปลกๆมาเฮ็ดให้เบิ่งจ้าพี่น้อง แปลกนี่บ่แม่นว่าคิดเอาเองเด้อจ้าพี่น้อง เป็นอาหารอีสานโบราณโบราณ จากอ่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายจ้า คลิปนี้ก็ขอตัวไปกินข้าวแล้วจ้าพี่น้อง หิวข้าวแล้ว ได้กิน แกงก็หอมห่วยๆจ้า ก็ขอบคุณที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมเด้อจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขคน อ่าร่ำๆรวยๆสุขคนจ้าที่เข้ามารับชมพ้อกันคลิปหน้าคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ไปแล้วจ้า คลิปนี้สวัสดีจ้า